สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้นักสู้อาวุโสนะครับมาโชว์ความเก๋านะครับมา ท่านผู้นี้ก็มาหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ก็ปรากฏตัวสักหน่อยนะครับวันนี้ท่านผู้อาวุโสตัวจริงเสียงจริงนะครับเกาหัวเลยสู้กับโปรแกรมที่หนักๆเหมือนกันวันนี้นะครับ มาชมกระดานที่หนึ่งเลย นี่ครับกระดานที่หนึ่งนี่คือฝีมือของนักสู้ผู้อาวุโส เมื่อกี้นี้นะครับ มา ฝีมือของท่านก็ยังเก๋าอยู่นะครับ ยังเก๋าอยู่ ชมผลงานของท่านจะเป็นยังไงครับเล่นเพียงสองกระดานนะครับ ดูก็เครียดเหมือนกัน นะครับ ใช้เวลาประมาณ6 นาทีเศษนะครับไม่เท่าไหร่2กระดาน กระดานที่หนึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับ ผู้อาวุโสผู้มี ฝีมือ ใช้ได้ครับ ถ้าวันนี้ฝีมือใช้ไม่ได้ก็คงไม่ให้ได้ออกรายการนะครับ ตามกติกา แฟนคลับท่านใดมาเล่นแล้วแพ้อย่างเดียวก็ไม่ได้ออกนะครับ หมายได้ว่าไม่ได้ เผยแพร่นะ ไม่ได้ออกอากาศนะครับ มากระดานนี้เป็นอย่างไร ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะครับมาติมาชม ชี้แนะเพื่อให้การทำคลิป หรือการทำเกมหมากฮอส จะได้ น่าชมมากยิ่งขึ้นนะครับ ในกระดานนี้ท่านผู้อาวุโสก็ได้เปรียบ เนื่องจากมีมากกว่านะครับ เรียบร้อยครับ โอ้นะครับโดนค่าฮอตแต่ว่าไม่เป็นไร นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้อาวุโสขึ้นนำ 1-0 ครับ มาชมกระดานที่2กระดานสุดท้าย นักสู้ผู้อาวุโสนะครับฝีมือใช้ได้ ครับขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ หลายท่านก็มา ให้คำแนะนำนะครับ บางท่านก็ มาติงนิดๆว่าอย่าพูดมาก พูดมากเสียสมาธิในการดู อย่างนั้นก็มีนะครับ ก็พยายามจะพูดให้น้อยลง แต่ว่าถ้าไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ ต้องพูดต้องพากย์ ครับ นักสู้ผู้อาวุโสก็ เดินได้ดีครับในกระดานที่2กระดาน1ชนะไปแล้วนะครับกระดานที่1กระดานที่2นี้กำลังไปได้สวยนะครับ สกัดไว้นะครับ ยากนะครับ โอ้โห การสกัดที่ ก็เรียกว่าไม่มีที่ไปเลยนะครับไม่รู้จะไปยังไงสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ ออนไลน์ขั้นเทพ นะครับ โอ้คราวนี้ก็ ไม่รอดแล้วครับ แลกเพื่อกินสอง ด้านใดก็ได้ ครับด้านนี้นะครับเลือกด้านนี้ก็ กินสองครับ ไม่มีที่ไปแล้วสำหรับคู่ต่อสู้นะครับ ผู้อาวุโสนักสู้ผู้อาวุโสกำลังจะเป็นฝ่ายชนะและ 2-0 ครับชนะ 2-0 ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ